โอ้โห หาวใส่มามีตอนสาย คืออะไรคะ ตอนตีห้าทำอะไรกันคะวันนี้ หืม ทำไม ทำไมอยู่ดีๆมาเป็นแก๊งป่วนกันคะ ตอนช่วงตีห้า หืม คนนี้เป็นป่วนคนที่สอง นี่ คนป่วนคนแรกคือคนนี้ค่ะ ใครมาเปิดประตูคะ หนูใช่ไหม ตอนตีห้า หนูอยากเข้ามาด้วยค่ะมามี แก๊งป่วนทำอะไรกันคะ หืม ดูนกค่ะมามี มีไหมคะ มีไหม แก๊งป่วนของมามีเนี่ย โอ้โห บาวจีทำอะไรคะ มีนกไหมคะ งงลูกสาวมาก มามีนั่งนี้ก่อนแล้วหนูก็มาร้องร้องให้มามีลุกหน่อยค่ะ หนูจะนั่งนี้บ้างนะคะ เพราะว่าถ้านุ่นนั่งบนเก้าอี้นี้คือนุ่นก็นั่งเต็มเลยไม่มีที่ให้เขาขึ้นมานะคะ เขาอยากแบบว่าให้เราแบบนั่งอยู่กับเขาด้วยอย่างเงี้ย นุ่นก็ต้องมานั่งโซฟานี้ แล้วเขาก็มานั่งนี้แทนค่ะ มามีจะได้ลูกๆหนูอะคะ โอ้โห มาร้องแง้วแง้ว ให้มีหน่อยค่ะมามี น่ะ <laughs> อีกคนอยู่ไหน อีกคนอยู่ไหนคะ อืม อีกคนอยู่ไหน <laughs> ลูกสาวมามีทำอะไรกัน ลูกสาวมามีทำอะไรกันคะ นอนกันเรียบร้อยอยู่ดีๆ อยู่ดีๆวุ่นวายน่ะ คนนั้นไม่ต้องไปหลบเลยค่ะ ไม่ถูกต้องค่ะ หืม คือคืนอะไรกันคะ อืม ไปแวะซื้ออะไรมาเยอะแยะ แม็กจีทำไม
ซื้อขนมตาลขนมของหวาน้
โอ ตายตาย
ราดหน้ากับข้าวน้ำพริก
เยอะแยะไปหมด
วันนี้จะออกกะ
มันจะไปตรวจสุขภาพ กินขนมตาล <laughs> อันนี้เป็นเจ้าประจำเนาะซื้อตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ย้ายบ้านมาอยู่นี่
ค่ะ
ตั้งแต่ตอนทำบ้านตั้งแต่เรียน
ตั้งแต่เรียน
เดินเล่นไปมาอยู่ดีๆมีเด็กน้อยมาขอเข้าห้องนอนค่ะ มีค่ะหนูขอมานอนเตียงหนูหน่อยค่ะ ลองร้องมาบอกนะคะคนนี้ก็เลย เดินตามมาด้วยหนึ่งคนค่ะแบบนี้ <laughs> เรียบร้อยนะคะ แบบนี้ให้อยู่ได้ถ้าหนูเรียบร้อยนะถ้าบอกดื้อก็อยู่ไม่ได้นะคะเอ้า <laughs> ช่วยคุณแม่หลากหลายอย่างแบ็กจี๊ดเดินตามคุณแม่ไปมาเหรอคะ ฮะ <laughs> วันนี้แม่ไปย้ายกระถางต้นนี้ให้นะคะต้นสีขาวอันนี้ ที่อยู่ในกระถางขาวนะคะ เพราะว่าตอนแรกมันอยู่ในกระถางสีเทาแล้วมันจะเล็กกว่าอันนี้คือต้นแบบเชอร์รี่แคระจริงๆเขาเลี้ยงแบบว่าเป็นต้นจิ๋วๆนะคะแต่ว่า พอเรามาปลูกกระถางใหญ่มันก็สวยดีนะดอกอะไรเงี้ยก็เลยแบบย้ายเลยค่ะ <laughs> ชอบมากรดน้ำต้นไม้รดไม่หยุดรดทั้งวัน ร้อนๆก็ออกไปรดข้าวกลางวันเรานะคะวันนี้เป็นน้ำพริกผักต้ม request ไปแล้วแม่ทำมาให้ อร่อยมากน้ำพริกปลาผงอะคือปลาผงอันนี้อร่อยมากนะคะ ผัดดอกไม้กวาดแล้วก็ซุปมิโซะ เป็นการรวมตัวของ อาหารหลายภาคมาก <laughs> ใครทำเรื่องผิดพลาดหนักไม่ต้องหลบเลยค่ะ ใครคะ เด็กหญิงอะไรคะ เด็กหญิงแบ็กจีหรือเปล่าคะ หืม ทำเรื่องผิดพลาดหนักเลยแอบขึ้นที่นอน แม่มีบอกว่ายังไง ให้นอนที่ของหนูได้ โอ้โห อย่ามาว่าหนูนะคะหนูนอนตรงพรมแล้วค่ะ ถูกไล่มาสองรอบค่ะรู้ตัวแล้วค่ะ แก๊งลูกสาว คนผิดพลาดคือใครคะใครคะ แม่มีบอกว่าอะไรคะ ว่าแล้วว่าแล้วเลย ว่าแล้วเลย โอ้โห ผัดกันผิดพลาดนะคะไม่ได้นะคะ นอนด้วยกันสักพักหนึ่งนะคะ บราวจี๊ดขอดูทีวีค่ะ เลยเปิดทีวีให้เขาดูนะคะ นี่ไปตั้งใจดูอยู่ข้างหน้าเลยนะคะ นุ่นเปิด Tom and Jerry ให้ดูค่ะ โอ้โห สั่งมาเยอะไปแล้ว เพิ่งบอกเองว่าไม่สั่งแล้วเพราะว่าเดี๋ยวรกบ้าน
อันเก่าเอาไปทิ้งแล้วอันเนี้ย
ไม่ใช่หมายถึงว่ากลมๆอ่ะ
มันก็มันมีแค่อันเดียวเขาแบ่งกันไม่ได้
โอ้โห สั่งมาใหญ่ นะพี่จิ๋วหลิวอันสีเหลืองมันน่าจะเล็กไปสำหรับพี่จิ๋วหลิวนะคะ มันน่าจะสีเขียวนะหมามีว่า มีคนจองแล้วค่ะ
ฮะ
มีคนจองเลยอันนึง
เอา ใคร
ฮะ
ใคร
เด็กหญิงบาวจี๊ด
โอ้โห ชอบเลย มีคนซื้อของให้
พี่จิ๋วหลิวก็เอาอันใหญ่ๆดีกว่าเนาะอืม